ไม้กวาดหรือไม้ถูพื้นบางรุ่นนะคะ ไม่มีรูสำหรับแขวนเก็บ เรามามัดเชือกสำหรับแขวนเก็บกันค่ะ ก่อนอื่นก็ให้มัดปมที่ปลายเชือกก่อนนะคะ แล้วก็วัดด้านที่เราจะแขวนค่ะ ต่อไปก็วัดด้านที่เราจะผูกเชือกค่ะ กะว่าให้สามารถพันเชือกได้ประมาณสักหกถึงเจ็ดรอบได้ค่ะ ด้านที่มีปมเราก็ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เรามาพันอีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ พันให้แน่นๆนะคะ เชือกที่เรานำมาพันเนี่ยค่ะ ให้มีความยาวประมาณสักหนึ่งเมตร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูจากขนาดไม้กวาดหรือไม้ถูพื้นของเรานะคะ ก็พันไปเรื่อยๆค่ะ พยายามพันให้แน่นนะคะ ได้ประมาณสักหกรอบ คราวนี้พอปลายของเขาส่วนที่เหลือนะคะ นี่ค่ะ ก็มาแหย่ลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็จับไว้ค่ะ คราวนี้เราก็นำเชือกด้านที่มีปมมาแหย่ลงไปนะคะ แล้วก็ดึงด้านบนให้แน่นค่ะ ค่อยๆดึงให้แน่นนะคะ เพื่อมัดปุ่มด้านล่างและปลายเชือกด้านล่างด้วยค่ะ ถ้าลองจับดูเนี่ยค่ะ เขาจะแน่นมากเลยค่ะ สามารถใช้ได้นานเลยค่ะ นี่คราวนี้เราก็จะมีที่แขวนได้แบบง่ายๆแล้วค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ